เอาละมาที่ข่าวต่อไปนะคะคุณผู้ชมยังจำข่าวนี้ได้ไหมเอ่ย
ครับ
เมื่อประมาณเดือนก่อนมั้ง บี้เคพีเอ็น
อือหือ
ค่ะเขาก็ถูกเอ่อเกิดเหตุนะคะอุบัติอุบัติเขาเรียกว่าอะไรอะโดนโจรชิงทรัพย์
อ๋อ
แล้วก็โดนไม้หน้าสามเนี่ยฟาดมาที่บริเวณหน้าผากแล้วก็จมูกนะคะ
ครับผม ค่อนข้างบาดเจ็บสาหัสทีเดียวนะครับตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้นะครับก็กลับมาหน้าตาดีหล่อเหมือนเดิมแล้วซึ่งทางหนุ่มบี้เองนะครับเขาก็ยอมรับนะครับว่าไปทำศัลยกรรมมาครับ
อืมถูก ค่ะ
ยอมรับเต็มปากเต็มคำว่าไปอัพดั้งใหม่มาจริงๆค่ะ นักร้องตีล่ำบี้ เคพีเอ็น เพราะผลพวงจากเหตุร้ายถูกโจรปล้นทรัพย์ และใช้ไม้เบสบอลตีแสกหน้าเมื่อกลางเดือนก่อนทำให้จมูกเคลื่อนจนหายใจลำบาก จึงต้องขึ้นเคียงให้คุณหมอศัลยกรรมจมูกใหม่ และไปพักฟื้นที่ไต้หวันกับครอบครัวนานร่วมเดือนค่ะ
คือตอนแรกตกใจมากนึกว่าจมูกตัวเองจะมีปัญหาแบบเบี้ยวมากอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ดีที่มีหมอสันช่วยครับ คือตอนนั้นจมูกมันเบี้ยวมากอย่างที่ติดติดผ้าให้เห็นอยู่นะฮะ แล้วมันมีปัญหาเรื่องหายใจแล้วหมอก็แนะหมอสันก็แนะนำว่าบี้ต้องจัดใหม่ดีกว่า ไม่งั้นมันจะมีปัญหา
หนุ่มบี้เผยว่าตอนแรกก็กังวลว่าจะไม่หล่อเหมือนเก่านะคะ เพราะต้องใช้หน้าตาทำมาหากิน แต่หลังจากมี feedback ดีกับจมูกใหม่ ก็ทำให้เขามั่นใจมากขึ้นค่ะ พร้อมยืนยันกับแฟนๆว่าการทำจมูกใหม่ในครั้งนี้ ไม่มีผลต่อการร้องเพลงและออกสเต็ปแดนซ์แน่นอนค่ะ